สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำหมูหวานน้ำตาลปี๊บนะครับ วัตถุดิบของเราก็คือสันคอหมู วันนี้ก็จะทำแบบทอดนะครับส่วนผสมหลักความหวานของเราก็คือนี่เลยนะครับน้ำตาลปี๊บ ความหวานที่มาจากน้ำตาลปี๊บนะครับทำให้รสชาติหวานกลมกล่อมสีสันสวยงาม อร่อยปลอดภัยมาครับมาดูวิธีทำกัน สันคอหมูก็จะหั่นยาวประมาณ5 เซนติเมตรนะครับ แบบนี้เนี่ย นี่นะครับทำเป็นเส้นๆสั้นๆแบบนี้ เราก็จะผสมด้วย ซอสปรุงรส พยายามเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปทอดเลย น้ำมันที่ใช้ทอดนี่ต้องใส่เยอะเลยนะครับ น้ำมันร้อนแล้วก็ทอดเลย สุกเหลืองดีแล้วนะครับ พอเลยพอ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาทำน้ำปรุงรสกันนะครับส่วนผสมมีน้ำปลาซอสหอยนางรมแล้วก็มิตรผลปี๊บ
แล้วมิตรผลปี๊บต่างจากน้ำตาลปี๊บในตลาดยังไงอะพี่
เอ้าก็น้ำตาลปี๊บทั่วไปจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรอยู่ในปี๊บบ้างทำตั้งแต่วันไหนเก็บได้นานแค่ไหนหมดอายุเมื่อไหร่มีอย.หรือเปล่ามีอะไรอยู่ในปี๊บบ้างอากาศร้อนๆข้างในจะเป็นยังไงบ้างมีความชื้นไหมถุงที่ใส่สะอาดหรือเปล่า
โอ้โห เยอะเลยนะพี่
ใช่
แล้วมิตรผลปี๊บแตกต่างจากน้ำตาลปี๊บทั่วไปยังไงอะพี่
มิตรผลปี๊บเนื้อน้ำตาลปี๊บสีสวยเนื้อเนียนตักง่ายละลายง่ายรสชาติคงที่ทุกถุงสะอาดมีวันผลิตชัดเจนถุงซีลปิดแน่นกันมดแมลงทำให้เก็บได้นานหาซื้อได้ง่ายมีขายตามร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปผมแนะนำใช้น้ำตาลปี๊บมิตรผลกันนะครับ มาทำต่อกันเลย มิตรผลปี๊บนะครับเราก็จะตักใส่กระทะเลย แบบนี้เลยนะครับอันนี้เราจะใช้ไฟอ่อนนะครับใช้ไฟอ่อน โอ้โหสีสวยละลายง่ายมากเลย ใช้ไฟอ่อนจะเคี่ยวจนน้ำตาลละลาย น้ำตาลปี๊บนี่ละลายเปลี่ยนสีดีแล้วนะครับเราก็จะเติมความเค็ม ด้วยน้ำปลา เพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสหอยนางรม แม้จะผสมน้ำปลาและซอสหอยนางรมที่มีสีเข้มลงไปแล้วนะครับ แต่สีซอสของเราก็ยังสวยอยู่เลยนะครับเนี่ย ส่วนผสมเนี่ยละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ เปลี่ยนสีสวยงามจะใส่หมูทอดลงไป โอเค เราก็จะคลุกเคล้ากันไป นี่นะครับ เมนูนี้ก็ตามชื่อเลยนะครับ ก็หมูหวานก็ต้องหวานนำ
ปั๊มจากไอ้ปั๊มแรงดันสูงจาก
นี่นะครับ สีสวยเพิ่มความน่ากินได้เยอะมากเลยนะครับ หมูหวานน้ำตาลปี๊บพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับ แบบทอดนะครับปกติจะเป็นแบบต้มนะ ทอดนุ่มๆเลยนะครับ หมูหวานน้ำตาลปี๊บขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ตักกันได้นี่นะครับก็ ทอดนุ่มๆก็คือทอดด้วยไฟแรงเลยนะครับ พอเขาสุกๆเปลี่ยนสีนะครับ ก็ใช้ได้แล้ว ตอนนี้ก็พร้อมอยู่แล้วนะครับพร้อมกิน เป็นครับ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 โอ้ หมูหวานน้ำตาลปี๊บนะครับ ก็ทำจากมิตรผลปี๊บนะครับ สีสันสวยงามน่าทานมากๆ รสชาติกลมกล่อม มั่นใจในคุณภาพและความสะอาดได้เลยครับ